ตอนนี้ผม ลองลงแล้ว 2 รอบนะฮะ มีทีมนี้อันนี้ทีมนี้นะครับที่ผมลงเป็นทีมแรก อันนี้ทีมที่ลงล่าสุดเนาะทีมนี้ ตีไปได้ห้อง 83 แต่ไอตัวที่ shard ที่ได้ทั้งหมดอะได้ 79 shard นะฮะ โอเคส่วนอันนี้ครับอีกทีมหนึ่งเมื่อกี้ผมเอาทีมนี้ลงอันนี้คลิปก่อนจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัว นี้ ตัวนี้ เป็นตัวแก๊งตกทองนะฮะแม่เหล็กตกทองปึ๊บที่ลงรอบที่แล้วรอบแรกจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวdrop จะคูณ 2.5 เท่านะฮะดังนั้นแก๊งนี้จะมีโอกาส drop ทองเยอะกว่านะฮะไอ้แก๊งนี้นะครับไปจากด่าน1นะฮะไปจนถึงด่าน79ครับได้ชาร์จทั้งหมด ประมาณเดี๋ยวนะ180ลบ53 180ลบ53ได้ทั้งหมด127ชิ้นซึ่งเยอะกว่าทีมเมื่อกี้ ประมาณ 1.6 เท่าก็คือ2ก็คือประมาณ2เท่านี่แหละ ได้เยอะกว่ามันเท่ากว่านะฮะก็โอเคคูณ 2.5 ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นผมขอแนะนำให้คุณ ใช้ทีมที่มีแม่เหล็กเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเริ่มตั้งแต่ด่าน1ใหม่เลยครับผมเพราะว่าช่วงด่านแรกนะฮะผมแบ่ง part เป็นด่านแรกตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน48เนี่ยผมตีเมื่อกี้ได้ประมาณ100อัน เอ้ยพอทีผมตีได้ประมาณ57อันแล้วก็ระหว่าง48 1ถึง48เอ้ยต้องเอาอย่างนี้นะ1ถึง48แล้วก็40ตรงเนี้ย1ถึง48ได้57อัน48ถึง72ก็ได้อีก57อันแล้วก็72ไปอีก79นิดเดียวตรงเนี้ยได้ประมาณ13อันนะฮะได้ไม่เยอะแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเล่นรอบนึงได้ประมาณ100อัน100อันนะฮะส่วนอีกรอบนึงใช้ทีมใหญ่ อีกอันนึงใช้ทีมใหญ่ปุ๊บตอนแรกก็ได้3ได้อะไร37ได้ บวก37ไหม1ถึง48ได้37อันจาก48ถึง72ได้อีกประมาณ28อันอย่างเงี้ยแล้วก็จาก83 8แล้วก็จาก72ถึง83ก็ได้อีกแค่ประมาณ14อันซึ่งน้อยกว่าเยอะเลยเสียเวลาช่วงท้ายๆที่เราคาดว่าตัวที่ตีแรงจะพาไปได้ไกลๆมันก็พาไปได้ไกลไม่ได้ขนาดนั้นครับดังนั้นผมขอสรุปว่าให้คุณใส่สีทองเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เริ่มจากด่านหนึ่งไปเลยฮะขอให้ happy ในการสะสม shard โอ้จะเริ่มอีกรอบหนึ่งแล้วไปแล้วครับผมสวัสดีครับ